สบายน้ำไม้ก่อนไดนี้ปกติน้ำไม้บ่งอ้อนหยาเฮ็ดข้าวนะทักทายสบายดีแล้วสวัสดีพี่ทุกท่านวันนี้กะอ้อมานามาหาอยู่หากินคือเก่านะ มากับแม่นกกรีบสองคนแต่แม่นกกีบเอาไปเลาะเบิง่งเห็ดโปกอยู่พวกแคมแคมเดินนี่พี่น้องเลยเออกมาแล้วก็จะได้ไปเลาะห้องบ้านนี่เลาะจอบเบิง่งเห็ดโปกแถวบ่อนผมเคยเอ้อนี่พอเมะื่อวานเนี่ยค่อยได้ไปหมู่นึงนะเห็ดโปกหรือเห็ดตับนะมันยังเออแซมอยู่เลย,ยพี่น้องเลยจอบเบิ่งบ่อนเกา่าแต่ยังนั้นก็ไปหาเลาะเบิ่งหน้ำไม้ สีตาก็มาน้ามันเื่องนี้เลยสีตาพอบอบอนนี่มันเคยออกแต่วิวว่เขาเอาหรือยังบอนนี่ไปน้องเห็ดกระสาเห็ดกระสาอยู่นี่เบิกก่อนเป็นเสียหญ้าเดินอยู่นี่เชือกแกงไม้พี่น้องอืองานพี่น้องดีเได้เชือกแกงไม้นะ Để nó máy xin nhanh thân tay đây Kiếp con Hết thì là mốc xếp thôi Hết kế uh. cái sợ đây Hãy subscribe cho hết Ghiền บานเยเอาช่วงจะได้กินแต่เห็ดในช่วงเอาในเบื้องนั้นนะบ นี่ครับว่านีนน่โอเค hey, หอดก่อนดอกไม้นะมาเยี่ยมมึงหดอกไม้อยู่ในหน้านี่นะแคมหน้านี่ก่อนจะรอใส่ห้องว่ามันจะอ,อ่อหรือบ่อนนะดอกไม้ที่ตาแคมหน้าดีนะนบังก่อนดี่มี้อ่อก่อนนะกินี่ออกก นี่คืออยู่ไฮนะไฮอ่อต่าปีไฮอันนี้อ่อล่าไงน่าจะเดินซิฟอันนี้อ่บน่าเห็นอยู่นอหนึ่งกระลักกระลักเยอะอเพื่อขัดจะกระรอนเกไปเอาเห็ดเห็ดอ่อยู่นี้หาเพียออ่นอนเดินซิปุ่นทำไมนเอ่อล่า นี่เดินพอเดินเก้าคนบัดทั้งพุ่นผัดชูงบดาะเป็นตามบางบอนบางบอนมันมีคือดียวก่อแค้มน้าได้ชามนอไปหน่อยไปละห้องก่อนมัน ่หลอห้องก่อนป่านนี้หน mm. ูมอยู่ในห้องนอ่ออีบอกขันนี้อ้อกินได้แกงแล้วมั้นีิมักดุ้นใด เมืก,กอ่อนนี่ท่านอ,อ๋อยนอนเพราะเป็นอยู่อยนะอ้อลาเลยหน่อไม้นี่นะพักกันนี่ค่ะกินกุ้งแกงหน่อไม้น่ะอามเายแกงหน่อไม้เฮ้ยมีท่านได้เฮ้ยังนี่ท่นเก็บนะเมืกกอ่อก่อนนี่ไม่ไรท่านอ,อน๋อยนอนแถวนี้นะต้องหาหน่อไม้บ่งแกงแล้วล่ะหน่อไม้บ่งเสืออ้อและหน่อไม้บ่งเลย Vẫn dùng hải khói phản ộn ở mấy loại này, dư phí phản nhanh theo năng hữu cục của mấy vật à, Chị đại bảo hẳn Khuyên mà mẹ เออจินอบ่โอความ,รวามกระตานี่ก็พุกอยู่ไนพู้นองมันกตานี่ความไห tôi nha, như này vù à. có nói nơi, ổ mấy thằng lại nó nó à, có là sọng các bạn ổ có lửa sọng đồ, sọng đồ, đồ, đồ. mấy bạn hà nó máy, lấy cái miếng kết เดี๋ยวกินพักแล้วไปเลาะหาหนรเไม่บงนะเอาเราไม่บงนะมือ,อแ,แกงฮะแกะแกะแกะกินไหมมันเท่าเลยเลือดตัวมันอ่อนนะมีอยู่ตัวมันอ่อนก็ยอดตันโป่งใหม่ ดึงเอาตรงอ่อนเอาฉพาะกินก็พอล้นี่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 น่้อม เอาไม่ได้เอาเวลาพักก็กเอาซ้มนี้เห็ดซีนได้มือให้มีม่มักตะไรจี่ยจีท่าเกินผีทามัก,กนะชิด้าฮะไม่แก่มืนละมแก้แล้วนตัวปลายมันอดีแก่แล้วทำไมไลามีออกหาเราไม่บงนะบ่ไีเด้ เราไม่บงนี่ละมือแกง ลว่าจะไม่มีใดนีหเนยนี่เงาเลยนะมีตนเากว่าตันไมเงต้นแข็งแห้กว่าโอ้ยกันเหรอปลาย่นน

没哈，跟我同路。 นี่พี่น้องดอกนางดินเลิอมอ,อล่นี่จะน้อยนี่ห่อเข้ามาดับดินน,นี่เอาอันนี้มาแสแสเขาเขาแสเขาสารแล้วก็วเฮาจะเอามาเฮ็ดข้าวต้มนะเฮ็ดขา้าวกรรมจะน้อยนี่นี่มาากกันหางกระล้มนี่มาากกันหางกระเลิอมออกคันยาวน่ะออนไลน์อยู่พ,พ้องนา,างดินนะครับกลางเยออกพี่ยไปด้วยแท่าระเมนหมดนะ ไม่ก็ไปทลายไปเลยก้อนโดงช่องโดงท่านหอนย่าม,มันเช็ดลด้หลช้ํเลยนะเดี๋ยวเบิ่อก้อนโฮบเดียวก่อนพี่นอนเลยมื้อหาละยูริละมีคือ,อยูไฮ้แค่บ้านนะทไมไม่ค่อยนะโฮบเดียวอะไรเกงยี่ร้อะไรก็แ้ไปไปไปอได้นี้ได้โอ้ บางเธอมันกับมันถ้าใด้หาหน่อไม้หาให้หาหอนเลยบางมือก็มีมัน่นนั้เลยหาทงโลาก็ไม่ได้พยเยมาดิเฮลทบเดชเพิ่นละมาดิตอนนี้มาเธินละโอ้ช่างสันเด้ช่างสั่นเถินนะโอดเป็นะออไมโอ้แล้วนานี้ัวน้วคุณหาไนะนม้ก่อนมาดิยังทนังถมก็ดู ว่าไปโจกก่อนนะ้ครับข้ามือเลยยังไม่แม่อีนั่นดึงเ้อยังยังมานเพิ่งกระไรขนลู้ล่ะหมดเข่าเลยนม่ม่เอเไม่เขากินนี่เอาไปใส่เฮ้อแล้วเอาทุเรียนหน้อท้เรียนชอตทุเรีนถุงไม่เอา Tao chưa có mấy chút của ông nhanh. Tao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  nhanh. nào nhanh. Tao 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 จำพีจำพีไมไรนั่นเพียงเองถมหัวมีเบิดไลยรุ itation, ่นมันออกทลงานป้อนเนาปกติเราไม่บวกอ้อไงอย่างเดินพอดีเช้ยุ่งกับเกาล่ะเก่าเกาเืยแหมนะแหมนะยุ่งแหมนะสงคขานะขังนั่นลยขังดาวไปินนะเพอ คือพีเพิ่นมากินจะหีดมองจะหีดเน่าเลยแตหงหวงต่วงหว่วงนี่ถึอองหัวมันนั้นอตอกง่ายใช่สมัยก็ใบแล้วล่ะพอแกงยุโรปเลยเนี่อยอันนี้อ,อ,อ้อยก่อนพอขอเสือ้อลมเดียวดิ ไม่กำลังแล้วล er. ่ะพาก่อน,น พาแล้วล่ะเอาน้ำซื้อไปต้มนี้มันเนี่ยต้มก่อนค้างไว้นี่นี่ขนาดรอต้ไม้จืดเนาะชมคันเนาะเตรียไปแลเด็ดผงลงไปอืมเป็นต้เป็นเด็ดผงป่ะเป็นน้ำเตรียมต้มเนีย แม่มดิฉันชมนี่งเนี่ยลองท้องก่อนกินชมก่อนง่ายเพราะท้องมันจะดีบอกรับแล้วนี่เขากินน้ำต้อยามาตอนนี้ก็กินชมยาละ ทำยางา,า, <c oughs> าก่อนรงกัเขียวขนาดน้อยเดี๋ยวล่ะล <c oughs> ่างพิกับ

ตนเครื<ส>่องหอมมาเชิไปเลยนะมันนี่ผักไสแง่ไฮผักไสแง่นาเห็ดกระสะประแะยังไม่ทันเชิญนะประยตนะเชหลังดี่งมอบันโอ้น้ำ ไปเย็นน้ำก่อนมีน,น,น้ำแล้วล่ะเลิกทำไมนี่มีเื่อนทำไมไผ่จะฟางบัดนีางกะ ทำฟอดเลยก็ไประมเร์นะเสรรเป็น hmm. ปุ๋งเลยมอฟอดเลยชวยเชื่อแปกมันนี่เชื้อแปรกบุกนี่ เดยเรตตอเสือลายกันู like, ่บดได้น้อยเม็นพดเสือลายไปเสือนด้น่อยให้กองกัได้ Để anh nè ta này không cùng nè Cùng quần ba đi ามาพี่น้องมาแกงลงไม้กับพักพักอันนั้นพักกบเก็บน้ำมีรองกอดหนึ่ง <c oughs> ยังม่ได้ ยั่ยมือง่าเนอีน okay. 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 uh ี huh. uh ้แ huh. ก่ท huh. ี่หเทารอดทาหมู่บ้านเพราะทาเรือกท่านต้องกินมาเอาเนื้อมาทราบแต่ท่านอยเมื่อหานุกบกยัวิัวิศอันทําน่ะเยอะยิ่งานหามไปตโคมเทาคณะย้มแลงิกหนาอย่างเขาน่ะตานะ

ขอขายจะได้ขอนอนุญาตปิดคลิปลงซ้ำนี้แหะพี่น้องเลยก็ขอบกบเจอนุ่พ่อแม่พี่น้อง,งที่เข้ามาติดตามชมเดี๋ยวคลิปหน้าการหน้าพอได้ไหมพี่น้องเลย